เริ่มตั้งแต่ที่เกิดที่ไปที่มาของสวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชน ช่องทางที่เข้ามาถูกออกแบบเฉพาะกิจให้มุดกันเข้ามา หาความสง่างามไม่ได้เลย แต่ฉวยโอกาสความจงรักภักดีเอามาสวมใส่ อายุก็มากแล้ว ตำแหน่งก็สูง เงินเดือนก็เยอะ ประชาชนก็ไม่ได้เลือกมา ฉะนั้นก่อนกระโจนไปข้างหน้า กรุณาหยุดความอหังกาด้วย
ลุงตู่ไปไหนลาออกไปทำไมจากรวมไทยสร้างชาติ
9 ปีแล้วขอวางมือเลยประกาศลาออกจากรวมไทยสร้างชาติผมไม่อยู่ผมไม่อยู่นะจ๊ะ
ลุงตู่วางมือแล้วพี่น้อง ไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไทย
เลือกตั้งผ่านมาขอบคุณทุกท่านที่ยังไว้ใจ แต่ผมแพ้ก้าวไกลเลยตัดสินใจ